สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังเช่าบ้านอยู่นะคะ เดือนหนึ่งห้าหกพันเนี่ย วันนี้เรามีบ้านอีกหนึ่งหลังมานำเสนอค่ะ บ้านหลังนี้นะคะผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ชื่อหมู่บ้านบัวทองสี่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นขนาด สิบแปด ตารางวาค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ห้องนอนนะคะ เราทำเพิ่มขึ้นมาให้หนึ่งห้องค่ะ ซึ่งต่อเติมใหม่ด้านหน้านะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ เราแถมเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ ตามรูป ราคาขายตอนนี้นะคะ เราลดราคาลงมาค่ะ จาก หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญนะคะ เราฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้ด้วยค่ะ ลูกค้านะคะที่มีฐานรายได้นะคะ ขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ค่ะ ทางเรานะคะมีการประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ค่ะ ใช้เพียงแค่สลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลัง หก เดือนล่าสุด แล้วก็เครดิตบูโรค่ะ ส่งเข้ามาประเมินวงเงินก่อนได้นะคะ ซึ่งหลังนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากจริงๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการเลิกเช่าบ้าน แล้วก็ต้องการที่จะมาผ่อนบ้านเป็นของตัวเอง ต้องบอกว่าระยะยาวยังไงก็คุ้มค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ